If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
ปืนใหญ่เปิดศึกกับทีมเชลซีออกล่าตัวจอมทัพของแอร์เบไลซิกเข้ามาเสริมแกร่งทีม ปืนใหญ่และทีมเชลซีเตรียมเปิดศึกนอกสนามลอนดอนดาร์บี้แย่งกันคว้าตัวดานี่โอโมกองกลางทีมชาติสเปนของทีมแอร์เบไลซิกเข้าไปเสริมทัพ รายงานข่าวระบุว่ามิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่และโปเชตติโนผู้จัดการทีมเชลซีต่างก็ชื่นชอบฝีเท้าของดานี่โอโมมานานแล้ว และวางโครงการจะคว้าตัวดาวเตะวัย 25 ปีไปร่วมงานให้ได้ในตลาดหน้าร้อนปี 2024 มิเกลอาเตต้าต้องการจอมทัพอีกหนึ่งราย เพื่อเข้ามาแบ่งเบาภาระของมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมชาวนอร์เวย์ที่ทำศึกหนักมาตลอด และมองว่าดานี่โอโมเป็นนักเตะที่เหมาะสมในการเข้ามาเพิ่มศักยภาพแดนกลางของทีมปืนใหญ่ ในขณะที่โปเชตติโน่ก็อยากได้ตัวดานี่โอโมเข้ามาสร้างสรรค์เกมในแนวรุกหลังจบในฤดูกาลนี้ บรรดานักเตะในทีมอย่างมิไคโลมูดิกและมาดูเอเก้โชว์ผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐาน และไม่สามารถสร้างผลกระทบต่อทีมได้เลยสำหรับดานี่โอโมยังมีสัญญากับทีมไลซิกจนถึงปี 2027 และมีค่าตัวราว 40 ล้านปอนด์ บาโลกุลออกมาเผยว่ามิเกลอาเตต้าไม่เคยพูดเยอะก่อนเขาจะย้ายออกจากปืนใหญ่สำหรับโฟลารินบาโลกุลอธิบายถึงการย้ายออกจากปืนใหญ่และยืนยันว่ามิเกลอาเตต้าไม่ได้พูดอะไรเยอะเลย หลังกลับมาจากการยืมตัวที่น่าประทับใจในลีกเอิงดาวเตะวัย 22 ปีมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมโมนาโกโดยค่าตัว 38 ล้านปอนด์ โดยทำได้ 3 ประตูจาก 5 เกมในลีกในขณะที่ทีมของเขาก็รั้งจ่าฝูงในตอนนี้ นี่เป็นฤดูกาลที่ 2 ของเขาในลีกเอิงของฝรั่งเศสหลังจากที่ประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่แล้ว จากการเล่นกับแรงด้วยสัญญายืมตัว ในที่สุดกองหน้าทีมชาติสหรัฐอเมริกาก็ได้ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับการออกจากทีมปืนใหญ่ หลังจากล้มเหลวในการเข้าสู่ทีมของมิเกลอาเตต้าและบรรยายถึงความรู้สึกของเขาหลังออกจากทีมที่อยู่มาตั้งแต่เป็นเยาวชน มิเกลอาเตต้าไม่ได้พูดอะไรมากเขาแค่บอกว่าผมทำได้ดีมากและเขาก็สนับสนุนผมให้เดินหน้าต่อไปบาโลกุลกล่าว หลังจากนั้นผมก็กลับมาซ้อมช่วงปรีซีซั่นมันเป็นแค่ตัวผมเองมากกว่าที่ดูว่าจะเข้ากับแผนของเขาหรือไม่และดูว่าผมจะได้ลงสนามหรือไม่ เขาบอกว่าเขาจะพยายามให้ผมมีส่วนร่วมให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่แน่นอนว่าเขายังบอกผมด้วยว่าคนที่อยู่ในระดับสูงกว่ากำลังตัดสินใจเกี่ยวกับผมและดูว่าอะไรจะดีที่สุดสำหรับผม มันไม่ได้ทำให้ผมกังวลเรื่องอนาคตไม่แน่นอนมันเป็นเพียงกรณีที่มองเห็นกับสิ่งที่ต้องการจะทำมากกว่ามันไม่ได้อยู่ในมือผมนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมสามารถควบคุมได้ สิ่งเดียวที่ผมทำได้คือการกลับมาซ้อมและทำงานให้หนัก ผมจึงทำอย่างนั้น และหลังจากการซ้อมผมก็มีความสุขที่ได้กลับมาลอนดอน ผมได้เห็นเพื่อนของผม ได้อยู่กับครอบครัวของผม บาโลกุลมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในปี 2023 ตั้งแต่จบฤดูกาลที่แล้ว โดยการทำไป 21 ประตูให้กับแรงไปจนถึงการเปลี่ยนจากอังกฤษ ไปรับใช้ทีมชาติสหรัฐอเมริกา อดีตสตาร์ของปืนใหญ่ รอลุ้นรับงานใหญ่ คุมทัพทีมเมเจอร์ลีก แจ็ควิลเชียร์โค้ชทีมอายุต่ำกว่า 18 ปีของทีมปืนใหญ่ ได้รับการติดต่อจากโคโลราโดสโมสรในสหรัฐอเมริกา เพื่อไปรับงานเป็นนายใหญ่ของทีม หลังจากที่มีการปลดโค้ชออกไปในเดือนกันยายนที่ผ่านมา สโมสรราปิดเป็นหนึ่งในธุรกิจในวงการฟุตบอลของกลุ่ม KSE ซึ่งสแตนโคเอนเก้เป็นเจ้าของธุรกิจ เช่นเดียวกับปืนใหญ่ และทำให้เกิดการดึงตัวไปร่วมงานกันในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามแจ็ควิลเชียร์ในวัย 31 ปีเพิ่งเข้าสู่วงการโค้ชเป็นครั้งแรก หลังจากประกาศแขวนสตั๊ดด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรัง โดยเข้ารับงานกับทีมอายุต่ำกว่า 18 ปีของปืนใหญ่ ซึ่งฤดูกาลที่แล้ว ทีมเข้าชิงชนะเลิศ FA คัพระดับทีมเยาวชนก่อนแพ้ในรอบชิงชนะเลิศ สำหรับสโมสรราปิดได้ทำการติดต่อมายังสโมสรเพื่อแจ้ง และขออนุญาตปืนใหญ่ ในการขอติดต่อเจรจากับแจ็ควิลเชียร์และมีการเจรจากันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจากนี้รอการตัดสินใจจากทั้งสองฝ่ายว่า จะสามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้หรือไม่ สโมสรราปิดทำการปลดโค้ชไรอันเฟเซอร์ออกจากตำแหน่งหลังผ่านไป 32 เกม พวกเขาอยู่ในอันดับสุดท้ายของลีกในโซนตะวันตก ชนะเพียง 5 เกมเท่านั้น พลาดการไปเล่นในรอบเพลย์ออฟแน่นอนแล้ว พอเมอร์สันออกมาชี้ว่าจัดหนักเกมดาร์บี้รอบหน้าไก่โดนถล่มไม่เหลือซากพอเมอร์สันตำนานแข้งปืนใหญ่ออกโรงเปิดศึกกับทีมสเปอร์เพื่อนรักแห่งกรุงลอนดอน โดยเขาเชื่อว่าทีมไก่เดือยทองจะโดนทีมรักของเขาถล่มยับแบบไม่เหลือซากในการแข่งขันเกมดาร์บี้ที่ในบ้านของทีมสเปอร์ ทีมสเปอร์ทำผลงานในการออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม ภายใต้การคุมทีมของอังเก้ผู้จัดการทีมคนใหม่ ทีมไก่เดือยทองนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนน โดยมีความได้เปรียบจากประตูที่ได้มากกว่าปืนใหญ่ โดยที่ทั้งสองทีมยังสามารถรักษาสถิติในการไร้พ่ายของฤดูกาลนี้ พอเมอร์สันมีความเชื่อว่าทีมรักของเขาจะเอาชนะได้แบบสบายเท้าในเกมดาร์บี้ครั้งถัดไปที่ในบ้านของทีมสเปอร์ หลังเสมอกันไป 2-2 ในเกมที่สนามเอมิเรตสเตเดียมในรอบที่ผ่านมา ผมขอค้านหัวชนฝาเลย ผมไม่เห็นอะไรเลย นอกจากชัยชนะของปืนใหญ่ ผมคิดว่าทีมปืนใหญ่จะถล่มพวกเขาได้อย่างแน่นอน ผมเชื่อแบบนั้นถล่มไม่เหลือซากอย่างแน่นอน นักเตะของปืนใหญ่ดีกว่าในทุกตำแหน่งในสนาม มีนักเตะของทีมสเปอร์แค่ไม่กี่คนที่จะอยู่ในทีมนี้ได้ และถ้าเกมเตะวันพรุ่งนี้ทีมปืนใหญ่จะถล่มทีมสเปอร์ และผมหมายถึงการถล่มแบบไม่เหลือซาก พอเมอร์สันยังมีความเชื่อว่าทีมสเปอร์จะครองตำแหน่งอยู่หัวตารางได้อีกไม่นาน เขาเสริมว่าเพื่อให้ความยุติธรรมกับพวกเขาในตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงนำอยู่หัวตาราง พวกเขาจะอยู่ตรงนั้นได้จนจบหรือไม่ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็น หากพวกเขาได้ไปเล่นในรายการแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า คงจะเป็นฤดูกาลที่น่าเหลือเชื่อของทีมสเปอร์แน่นอน พอเมอร์สันยังคงไม่ประมาททีมแมนซิตี้แม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งพ่ายให้กับทีมรักของเขามาเมื่อในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา2 สัปดาห์ก่อนคุณคงคิดว่าถ้าทีมแมนซิตี้เอาชนะทีมปืนใหญ่ พวกเขาจะมีคะแนนห่างเราถึง 7 คะแนน และจะเป็นจุดจบของปืนใหญ่ แต่ในตอนนี้พวกเขาแพ้ให้กับเรา และมันเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมอย่างมาก หากพวกเขาจัดการทีมแมนซิตี้ได้สักครั้งในฤดูกาลที่แล้ว พวกเขาคงคว้าแชมป์ลีกไปแล้ว ชัยชนะครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลย โปเชตติโน่สุดตื่นเต้น พาทีมเชลซีดวลปืนใหญ่ โปเชตติโน่ผู้จัดการทีมของเชลซีสุดตื่นเต้น เตรียมนำทีมเชลซีเจอกับบททดสอบกับของแข็งอย่างปืนใหญ่ หลังพักเบรกทีมชาติ ทีมของเชลซีกำลังเล่นด้วยความมั่นใจ หลังเก็บชัยชนะมา 3 เกมติดต่อกัน จากทุกรายการ ในขณะที่ทีมของมิเกลอาเตต้าก็มั่นใจเต็มที่ หลังเอาชนะทีมแชมป์เก่าแมนซิตี้มาด้วยสกอร์ 1-0 พร้อมรักษาผลงานยังไม่แพ้ใครในลีกฤดูกาลนี้ เมื่อถูกถามถึงสิ่งที่ทำให้ตัวเองตื่นเต้นที่สุด ในการเจอหน้ากับปืนใหญ่ ทางโปเชตติโน่กล่าวผ่านทางเว็บไซต์สโมสรว่า ผมคิดว่าเราจะได้เล่นกับทีมที่ดีมาก ซึ่งเป็นทีมที่สร้างตัวขึ้นมาอย่างยอดเยี่ยม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาสำหรับพวกเขามีผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม ผมรู้จักมิเกลอาเตต้าเป็นอย่างดี เขาเป็นเพื่อนที่ดีมาก พวกเขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม และเป็นทีมที่พร้อมสำหรับการแข่งขันเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันคือเหตุผลที่ว่าทำไมความท้าทายจึงน่าตื่นเต้นมาก ในการแข่งขันกับพวกเขา เราอยู่ในกระบวนการที่แตกต่างในช่วงเวลาที่แตกต่าง แต่ผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือต้องดูว่านักเตะของเราจะแข่งขันกับทีมที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าได้ยังไง